บอลวันเสาร์นี้ครับจัดทีเด็ดคัดเน้นๆครับหนึ่งทีมที่น่าสนใจวันนี้ดูจนจบคลิปแล้วจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับขออย่างเดียวครับอย่าเพิ่งรีบกดข้ามคลิปนี้ไปครับมาฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลที่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันที่เกมเกาโชเซเรียอาของอิตาลีกันนะครับในคู่ของจาโลบลูเฮลัสเวโรนาเปิดบ้านพบกับลาเดอาอัตาลันตาครับเฮลัสเวโรนาเนี่ยเป็นทีมอันดับที่ 13 ของตารางคะแนนนะครับแข่งมา 23 นัดชนะ 7 เสมอ 2 แพ้ 14 มี 23 คะแนนครับประตูได้เสียก็ติดลบไปที่ 22 ลูกครับผลงานล่าสุดเองเอาชนะมอนซ่ามาได้ 1-0 ในเกมเยือนศึกเซเรียอาของอิตาลีครับสภาพความพร้อมวันนี้ทางปาโลซาเนตติกุนซือเกมนี้จะพลาดโอกาสในการส่งมาตินเฟรดดาวิเดฟาราโอนี่นะครับอับดุลรามานฮารุยซูสแซแดครับแล้วก็แคสเปอร์เทงสเตตนะครับที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็อยู่ระหว่างการพักรักษาตัวนะครับส่วนทางด้านของอันเดรดูด้านั้นติดโทษแบนครับทำให้วันนี้ก็จะมีผู้เล่นโฉมหน้ามาเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับ11ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของเฮลัสเวโรนาเองในวันนี้จะมาในระบบ 3-4-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นลอเรนโซมอนติโปครับกองหลัง3คนครับมีพาเวลดาวิโดวิชนะครับเดียโก้คอปโปล่าและดานิเอเล่กิราดีครับส่วนแดนกลางครับมีแจ็คสันซัชชัวนะครับมีชิกนีอาเซ่อองตวนแบนาร์ดแล้วก็โดมากอยบาดาลิกครับตัวรุก1ตัวครับวันนี้ playmaker จะเป็นโทมัสซุสลอฟครับคู่กองหน้าจะเป็นดานิเอลมอสเกรากับอามินซา มาดูกันที่ความพร้อมของทางทีมเยือนอตาลันตากันบ้างนะครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนเซเรียอาอิตาลีครับแข่งมา 23 นัดชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 4 มี 47 คะแนนนะครับประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ 23 ลูกครับผลงานล่าสุดเองแพ้โบโลญญามา 0-1 ในเกมเหย้าครับศึกโคปาอิตาลีครับสภาพความพร้อมวันนี้จานเปียโรกัสปารินีเทรนเนอร์เองจะหมดสิทธิ์ใช้งานมาโกคาเนเซกชีนะครับโอดิลอนคอซูนูจอร์โจสกาวินีเซอัตโคลาซินัสแล้วก็จาลูกัสกามาค่านะครับที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บส่วนอเดมาลาลุกแมนนั้นต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกมอีกครั้งหนึ่งขณะที่ดานิเอลมาดินีครับแม่ต้องบอกว่าคนนี้เป็นลูกชายของปาโลมาดินีครับฟังไม่ผิดนะครับแข้งใหม่ครับของทางอตาลันตาเองที่เพิ่งย้ายมาในวันนี้น่าจะได้รับโอกาสจากการเป็นตัวสำรองมากกว่าครับ สำหรับ 11 ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของทีมอตาลันตาเองวันนี้ครับว่าจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับทุกสาประตูเป็นรุยปาติซิโอครับกองหลังเนี่ยมีราฟาเอลโตลอยอิซักไฮเบรัชชิมซิตี้นะครับแดนกลางมีราอูลเบลาโนวามอร์เทนเดรูนเอเดซอนแล้วก็มาเตโอรุเจลี่ส่วน 3 ตัวรุกนั้นวันนี้จะใช้เป็นชาลส์เดเคเตเลแลนะครับมีมาเตโอเรติกีแล้วก็ลาซาซามาซิสครับ วันนี้จะแข่งขันกันที่สนามมาร์คอันโตนิโอเบนเตกอตินะครับ เจ้าบ้านครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยเพิ่งเข้าฟอร์มปลดล็อกคว้าชัยมาได้ในนัดล่าสุดนะครับแต่ว่าเกมในบ้าน 5 นัดหลังสุดเองยังไร้ชัยนะครับแถมเจอรัวไปถึง 13 ตุงแล้วก็ยิงคืนมาได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นครับส่วนผลงานยามเฝ้ารังในลีกครับซีซั่นนี้ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 7 นะครับยิง 11 เสียไป 25 เลยครับด้านในคันตุกะเองครับ 5 นัดหลังสุดครับฟอร์มพวกเขานั้นแผ่วไปมากทีเดียวนะครับล่าสุดเองเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวจาก 3 นัดหลังสุดที่ลงฟาดแข้งครับส่วนผลงานทริปเยือนปีนี้ครับชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 2 ยิง 20 เสียไป 10 ลูกนะครับแต่ทว่ายามนี้แม้ว่าฟอร์มทีมเยือนเนี่ยอาจจะออกทะเลก็จริงแต่ว่าสถิตินอกบ้านของพวกเขานั้นดีมากนะครับเพราะไม่แพ้ใครมา 9 นัดติดต่อกันผิดกับทางทีมเยือนนะครับที่ถึงกับเล่น ผิดฟอร์มไปเลยครับเวลาที่พวกเขานั้นเจอกับทีมของจริงครับฉะนั้นวันนี้มองมุมนี้แล้วขอกัดฟันเชียร์ทีมเยือนความมั่นใจระดับ 5 ดาวครับวันนี้เชียร์อตาลันตาไม่บ้าแน่นอนครับคิดว่าวันนี้น่าจะบุกมาถล่มทางด้านของเฮลัสเวโรนาได้ที่ 3-0 นะครับ